สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะและในวันนี้เราอยู่กับคุณเสี่ยวเออนะครับ เป็นอิรักสีม่วงนะ และทีมงานของเขานะครับ คุณ ห้าห้าห้า หมูหยองนะฮะ เกาหลีสีเขียวนะครับ อ่าส่วนทีมงานฝั่งขวานะครับ คุณเต่าบินนะครับ เป็นอิรักสีแดงนะฮะ อ่า เป็นยี่ห้อชานมไข่มุกนะฮะ ยี่ห้อเครื่องดื่มนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ คุณกระต่ายบินนะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะฮะ กระต่ายบินนี่ก็เป็นยี่ห้อยาธาตุน้ำขาวนะครับ ยาธาตุน้ำขาวระยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินนะฮะ ใครสงสัยว่ามันเป็นยังไงก็ลองไป search ดูได้นะครับใน Google นะฮะ ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินนะฮะ อยู่คู่คนไทยมานานนะครับจำไม่ได้ว่ากี่ปีนะ อ่ะวันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Distant Quasar นะครับผม เป็นแผนที่สำหรับเอาไว้เล่น สองสอง นะฮะ ก็คือผู้เล่น สี่ คนนะครับ แบ่งเป็นทีมละ สอง คนนะฮะ บริเวณหลังฐานก็จะมีพลอยให้เก็บนะครับ คุณควรที่จะ ต่อฐานลงมาเพื่อที่จะสร้างโรงเก็บแร่นะฮะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะได้เก็บพลอยนะฮะ เพราะว่ามันให้เงินเยอะกว่าทองนะครับผม เอ่อ อันนี้หลายๆท่านก็รู้กันดีนะฮะ โอเค ฝั่งสีฟ้า อืม สีฟ้าออกฟลักมาเหรอฮะ จะเล่น Engineer เหรอครับ หรือว่าเทอโรโดรนนั่นไง เข้าไปแล้วครับผม <coughs> เสียงลงเสียงหาย <laughs> อ่าแล้วยังไงต่อครับ แมงมุม เอ้า แล้วแมงมุมสีม่วงโดดเข้า <laughs> เรียบร้อยครับ สกัดไว้ได้ทันนะ แล้วก็แตกหมดเลยนะครับผม อ่า อะไรที่อยู่ในรถนี่ก็พังหมดนะฮะ ถ้าหากว่าแมงมุมเข้าไปนะครับ แล้วยังไงต่อครับสีม่วง อืม สีฟ้านี่กะจะไปรัชเขาซะหน่อยนะฮะ แล้วก็โดนเองนะครับผม เรียบร้อยครับ สีม่วงแก้ทางได้ทันนะ สีแดงว่าไงครับ คุณเต่าบินฮะ ยังไม่มีอะไรออกมานะครับผม มีแต่รถเก็บแร่นะฮะ ฝั่งสีเขียวคุณหมูหยองสร้างสนามบินแล้วนะครับ อ่า Black Eagle มาแล้วนะฮะ หนึ่งลำ Black Eagle นะครับ แปลเป็นไทยก็คือเครื่องบินไอ้อะไรนะ อินทรีดำนะฮะ อินทรีทมิฬนะครับ อุ้ยสองลำเลยนะ บินไปไหนครับ ต้องมาติดตามดูกดคลิกไม่ได้ โอเคได้แล้ว บึ้มใส่ไรโน่โดนไหมครับ ไม่โดนนะฮะ แล้วก็อีกคันนึงก็ไม่โดน เอ้ย อีกลำนึงไม่โดนด้วยนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เนินพอดีนะฮะ อ่า จรวด missile มันก็เลยลงมา อ่า โดนเนินก่อนนะครับ มันไม่โดนตัวรถนะฮะ แต่ว่าต่อให้เป็นพื้นที่ราบเท่ากันเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นคนที่แบบ control ดีๆ ไมโครดีๆ นี่ก็หลบได้นะ อ่า นี่อย่างนี้เป็นต้นปุ๊บ เป็นต้นหรือเปล่า ไหนมาดูซิ ต้องบินก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ อุ้ยหลบไม่ทันนะฮะ พังไปหนึ่งคันนะฮะ แล้วยังไงครับ สีแดงบอกว่าโดนขนาดนี้ต้องใส่แล้วนะครับผม บึ้มไปอีกหนึ่งดอกนะฮะ แต่ฝั่ง โอ้โห คุณหมูหยองสีเขียวนี่ก็มีกริซลี่รอรับอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ มี air support จาก Black Eagle ด้วยนะฮะ เขาจะได้ออกจากบ้านไหมเนี่ย ผมคิดว่าสีแดงน่าจะมาเติมเรื่อยๆนะฮะ ดูทรงแล้ว ยังไงครับ อือหือมี Black Eagle ทำลายไปอีกนะครับ ไหนมาดูฝั่งด้านบนนี้สิ โอเค ม่วง ม่วงได้หนึ่งบ้างแล้วนะฮะ ม่วงกับเฮ้อฐานใหญ่แตก เฮ้ย โอ้โห ขออภัยนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้จับภาพ มัวแต่ไปสนใจด้านล่างอยู่นะฮะ แสดงว่าเมื่อเมื่อกี้นี่คือ ที่รถถังสีม่วงได้หนึ่งบ้างนี่คือไปทำลายฐานใหญ่มาใช่ไหมฮะ แล้วเขาอยู่ไหนอะ แล้วสีแดงทุยสีฟ้าทำอะไรครับ สีฟ้า โอ้โห ดึงทหารทั้งหมดไปตายนะเนี่ย ดูตรงนี้ดีกว่า จะดูฝั่งไหนก่อนดีฮะ Rocketeer มาแล้วนะครับ Grizzly ของสีเขียวเข้าไปแล้วนะฮะ ยังไงครับ รถเก็บแร่ไม่เหลือนะครับ พังไปแล้วนะฮะ อย่างนี้ยังไงครับ จะตามไหมครับ สีเขียว คุณหมูหยองก็ตามไปจัดการรถเก็บแร่ต่อนะครับ แมงมุมออกมาแล้วฮะ แมงมุม แมงมุม โดดเข้าไหม ไม่โดดนะครับ เซตแล้วแล้วเซต เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเต่าบินคุณไป set rally point ไว้ตรงนี้เลยเหรอครับ มันไกลนะ คืออันนี้น่าจะไม่รู้ตัวนะว่าเซตไว้ โอ้โห คือออกมากี่ตัวกี่ตัวมันก็พังหมดเลยนะ โอเค ตรงนี้ ประมาณนี้นะมันดูตรงนี้ต่อ <coughs> ดูตรงนี้ดีกว่านะฮะ Rhino Tank สามคัน วิ่งเข้าไปยังไงครับผม เอ้ย ไม่ใช่สามคันดิหลายคันอยู่นะฮะ ไล่เหยียบทหารสนุกสนานเลยอ่ะมี air support จากสีเขียวด้วยนะเนี่ย การสนับสนุนทางอากาศนะครับ เอาสีม่วงไหลเข้าไปแล้วครับ ใส่รถรถเก็บแร่นะฮะ แล้วก็มายิงโรงรถก่อนระเบิดตุ้มไปแล้วนะครับ สีฟ้าไม่เหลืออะไรแล้วนะอ๋อเหลือ โรงทหารอยู่นะฮะ ดูตรงนี้ดีกว่า ครับสีแดง rally point ก็ยังคงเซตไว้ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เออ น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ ยังไงคุณหมูหยอง ไม่เล่นต่อนะครับ เออ ไม่เล่นสีแดงต่อนะครับ มาช่วยสีม่วงเก็บสีฟ้าต่อนะ คุณกระต่ายบิน โดนสองทัพรุมยำนะฮะ แมงมุมก็เข้าไปแล้วนะครับ แมงมุมสีแดง อืม บินมาเล่นยังไงครับผม ทำ damage ไหม เรียบร้อยครับ Tesla Reactor โอ้โห
Player defeated.
เต่าบิน คุณเต่าบินกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ เหลือแต่กระต่ายบินนะครับผม จะบินด้วยไหมครับ ยังไงก็ต้องบินนะฮะ ว่าแต่เขาเหลืออะไรเนี่ย เฮ้ย ลงรถ เดี๋ยวเดี๋ยวลงรถสีฟ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้ ไม่เอา engineer มายึดเลยครับ ใช้สามตัวนะ โอ้โห สร้าง Rhino
Player defeated.
เรียบร้อยครับผม ไปแล้วฮะ คุณกระต่ายบิน ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเสี่ยวเอ้อและคุณหมูหยองนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ หรือจะ donate มาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ